เลย ตอนนี้สงครามทวีความรุนแรงในหลายๆทวีปทั่วโลกนะครับ อย่างเช่นพอมีสงครามรัสเซียยูเครนสังเกตไหมครับเมื่อสามปีก่อนทองคำบาทละ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาท แต่พอรบกันไปรบกันมาผ่านไปแค่สามปีทองคำจากหนึ่งบาททอง ต้องใช้เงินซื้อ สองหมื่นห้าพัน บาท ปัจจุบันกระโดดขึ้นไปเป็นเท่าตัวครับกลายเป็น ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วเห็นไหมครับ นั่นเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครนประสาอะไรขณะนี้นะครับมีสงครามปะทุอย่างรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับประเทศในตะวันออกกลางนะครับที่มีการถล่มกันทำร้ายฆ่าฟันกันอย่างรุนแรงนะครับแล้วในอนาคตอันใกล้ยังมีโอกาสที่จีนนั้นอาจจะไปผนวกเกาะไต้หวันกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนซึ่งอันนี้เป็นนโยบายหลักของจีนอยู่แล้วซึ่งแน่นอนต้องมีการกระทบกระทั่งกับสหรัฐอีก อย่างแน่นอน